นิทานเรื่องผจญภัยในดินแดนปริมาตร วันหนึ่งพ่อเสือเจ้าป่าแห่งป่ามหัศจรรย์ได้มอบหมายภารกิจให้สัตว์น้อยทั้งสามตัวไปค้นหาแหล่งน้ำ ฟ็อกจิ้งจอกจอมขี้สงสัยพูด พวกเราต้องเดินทางไปยังดินแดนปริมาตรเพื่อช่วยเจ้าป่าหาน้ำให้เพียงพอสำหรับสัตว์ทุกตัวในป่า เอมินช้างน้อยฉลาดรู้พูดว้าว ฟังดูน่าสนุกจัง แต่ว่าปริมาตรคืออะไรหรอ มิกกี้หนูจอมขี้เล่นพูด ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเกี่ยวกับน้ำต้องมีขวด มีแก้วแน่ๆเลย ทั้งสามเดินทางไปจนถึงแม่น้ำวิเศษ และได้พบกับเจ้าแม่น้ำ เจ้าแม่น้ำพูด ถ้าพวกเจ้าต้องการน้ำนำไปช่วยสัตว์ในป่า เจ้าต้องเรียนรู้เรื่องหน่วยของปริมาตรก่อน เจ้าแม่น้ำหยิบแก้วเล็กขึ้นมาพูดว่า นี่คือ1 มิลลิลิตร ใช้ตวงน้ำนิดเดียว พอให้หนูมิกกี้ดื่มแค่คำเดียว มิกกี้อุทานว้าว นี่คือปริมาตรเล็กที่สุดเลยใช่ไหม เจ้าแม่น้ำหยิบขวดน้ำ1 ลิตรขึ้นมา นี่คือ1 ลิตร เท่ากับขวดน้ำที่พวกเจ้าดื่มกันทุกวัน ฟอกพูด เข้าใจแล้ว หมายความว่า1 ลิตร เท่ากับน้ำเต็มขวดนี้ เอมินพูด แต่ถ้าต้องกักเก็บน้ำให้สัตว์ทั้งป่า ต้องใช้ของใหญ่กว่านี้แน่เลย เจ้าแม่น้ำพาพวกเขาไปดูถังเก็บน้ำ และพูดว่านี่คือ1 ลูกบาศก์เมตร หรือ 1,000 ลิตร ใช้สำหรับเก็บน้ำให้สัตว์ตัวใหญ่ดื่ม เอมิน อุทานโห หมายความว่าถังน้ำนี้สามารถเติมขวดน้ำ1 ลิตรได้ถึง 1,000 ขวดเลยเหรอ เจ้าแม่น้ำพยักหน้าใช่แล้ว ถ้าพวกเจ้าจำได้ว่า 1,000 มิลลิลิตร เท่ากับ1 ลิตร 1,000 ลิตร เท่ากับ1 ลูกบาศก์เมตร ก็สามารถคำนวณน้ำให้สัตว์ทั้งป่าได้อย่างถูกต้อง มิกกี้พูด เข้าใจแล้ว ปริมาตรคือการวัดปริมาณของเหลวใช่ไหม ฟ็อกพูด ใช่ แก้วเล็กๆ ใช้มิลลิลิตร ขวดน้ำใช้ลิตร ถังใหญ่ใช้ลูกบาศก์เมตร เอมินพูด งั้นเรานำถัง1 ลูกบาศก์เมตรไปตักน้ำจากแม่น้ำเพื่อช่วยสัตว์ทั้งป่ากันเถอะ สัตว์น้อยทั้งสามช่วยกันนำถังน้ำกลับไปที่ป่า เจ้าป่าพ่อเสือดีใจมาก และประกาศให้ทุกตัวรู้ว่า เอมิน ฟ็อก และมิกกี้ ได้เรียนรู้เรื่องปริมาตร และช่วยเหลือสัตว์ทุกตัวสำเร็จ